ก็ไว้ก็สิช่วยเพิ่นไปเบื้องต้นก่อนเนาะ ก็
ไปซื้อข้าวแล้วก็ซอยก็ได้เด้
อืม เป็นเงินห้าสิบพันเด้อ
อ่ะนบชะลูกอ่ะ
อ่ะให้บ่าวน้อยก็ได้อ่ะ
สาธุบุญคำนำชูเด้ออ้ายเด
โดยโดยโด้ยโดยโดยโดย
อบัดนี้ เด้เงินห้าสิบพัน
โดยโดยโดย ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอช้ยบุรีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มื้อนี้บ่าวแอมาอยู่ที่บ้านหนองบัวทองเนาะ เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น เคสของ บ่าวเตียงทอง Channel เนาะพี่น้องเนาะเพิ่น เพิ่นได้มาช่วยไปแล้วเนาะก็ พอดีบ่าวแอผ่านมา แถวนี้ก็เลยเข้ามาสอบถามเพิ่นว่าเออเพิ่นก็ได้ บ่าวเตียงทอง Channel เนาะมาช่วยเหลือไปแล้วเนาะแต่ก็มื้อนี้บ่าวแอผ่านมาก็บ่าวแอก็ สิ สัมภาษณ์อีกนะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้หยังเนาะ ก็ยังขาดเขิน หลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็เรื่องราวเป็นจั่งใดก็บ่าวแอก็ยังบ่ค่อยรู้ปานใดเนาะ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเนาะ ก็ตอนนี้บ่าวแอก็มาอยู่ที่เรือนของเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เรื่องราวเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวเราขึ้นไปตามติดตามรับชมพร้อมกับบ่าวแอเลยเนาะ ก็มื้อนี้เราก็มีข่าวดีแล้วพี่น้องเนาะก็มี ทั้ง สายบุญใหม่เนาะเพิ่นกำลังสร้างช่อง YouTube ใหม่เนาะก็เป็นสายบุญคือกับบ่าวแอเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะก็ เป็นช่องสาวนวลชวนชื่นเนาะก็เพิ่นก็มากับบ่าวแอเนาะมื้อนี้เนาะโดย
โดยสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะ
โดยโดย โดย
ขอผาก ช่องในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อันติดตามสาวนวลชวนชื่นในเด้อ
โดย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 เนาะ
โดยขอบใจ
โดยโดยโดย ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามผลงานของเอื้อยเพิ่นนำเนาะก็เป็นญาติพี่น้องกับบ่าวแอเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็เดี๋ยว เฮาขึ้นไปสอบถามเบิ่ง ครอบครัวของเอื้อยเพิ่นเนาะและอ้ายเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดจั่งได้มาอยู่หม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้พลึก <laughs> คักกันขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ
เชิญโลด
โดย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 
ฝนตก ฝนตกละฮุบแต่นอกเข้ามา
อืม เอ้ยไปนั่งอยู่พุ่นก็ได้เอ้ยโดยโดย
แล้วข้าวสารกันนี่เด็
โดย
สิมามาแรงเลย
โดยโดยโดย
นี่เด็เหลือตอนนี้เลย
ข้าวสารเหลือแต่นี่วะ
ตอนนี้แล้วนี่สิมามาแรงชุลูกกิน
เอ อข้าวสารเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เหลือเท่านี้แล้ว
โดยโดยโดย
สารอาหารแห้ง
อืม
ใช่ลูก เจ้าสบายด
สบายดีเด้อสบายดีสบายดีโดย
ี
สบายด
โดยโดยี เอื้อยชื่อจังไดนี่เนาะ
ชื่อแคคือเก่าแล้ว
ชื่อเคเนาะอายุเท่าใดเอื้อย
สามสิบหกปี
สามสิบแล้วไอ้อ้ายได้ซะ
ชื่อขวัญตา
ขวัญตาเนาะอ้ายเนาะโดยโดย
อายุสี่สิบสองปี
โดยโดยโดยไอ้เจ้านั่งคัตตมะได้บ่อ้าย
เบิ่งลูก
อืม
นั่งคัดตรง
น้องน้อยได้ซะน้องน้อยอายุเท่าใดเนี่ย
เฮากับปีกับสองเดือน
เออ
นั่นแหละย่างแล้วตอนนั้นบ่ทันได้ย่างเพิ่นมาถ่ายตอนนั้น
โดยโดย
กำลังย่างจอกๆแจ๊กๆนี่แหละเด้อใจแล้ว
เป็นจังไดจังได้พากันมาอยู่นี่เอ้ยอ้าย
โอ้ยแต่เก่ามาหลังกลับอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นไปหารับจ้างรับวันกินนี่แหละ
โดย
แล้ววันนี้ค่าโควิดโคหยังแล้วเพิ่นให้กลับบ้านไผเมืองมัน
อืมแต่ก็เป็นคนบ้านนี้บ่
เจ้าแม่แล้ว
แม่น
อืม
เป็นคนบ้านนี้ละมาแล้วพัดคือว่าแล้วบ่มีบอนให้อยู่บ่มีอู่ให้เช่าเลย
โดย
มาขอเอาน้องพักเช่าซะก่อน
โดย
จำซ้ำว่ามีเวียกมีงานมีทางไปก็ไปแต่ว่า
โดยโดย
มันก็บ่ค่อยสิมีงานแล้วก็จำเป็นพาลูกอยู่ไปแบบนี้แหละ
โดย
เออ
อยู่มือวัน
เป็นหนี้เป็นสินแล้วไปจะคอยก็ได้จะเว้าหลาย
อืม
นี่ก็หนี้ค้างเฮือนนี่ก็ล้านปลายเพิ่นอยากได้อยู่นี่หากบ่มีเงิน
เฮ็ดเฮ็ดเฮือนนี่ได้
อืมเอาไม้เพิ่นก่อน
เอาไม้เพิ่นก่อนคอยหั่น
อืม
จำนวนเงินล้านหนึงละมาบางแล้ววันเพิ่นพากให้แล้ว
เอาไม้เพิ่นยังบ่มีเงินเสีย เพิ่นฝากให้ไปปาดหูอยู่โรงหมอ
คอยบ่คาเจ็บตัวนี้แห้ง
เออ
แล้วคอยไปซักไปปัวตัวนี้ก่อน
เจ็บหูแต่ว่าเซาแล้วบ่ตอนเนี้ย
เศร้าแล้ว
เซาแล้วเนาะ
เช้าแล้ว เพิ่นเจาะเด้
อืม
เออมันมันเป็นหยังน่ะ
มื้อแรกนั้น
เป็นหนองบ่หรือเป็นหยัง
ก็ว่าเป็นพี่ชายน้อง
เป็นแบบคือแบบชิวธรรมดานี่นะแล้วไปแล้วเลย
เออ
คอยเลยไปลกก้าแล้วแบบว่าน้ำพุ้ยน้ำยังแล้วเกาไปน้ำมันคัน
เออมันก็เลยกัดเนาะ
แล้ว อืมแต่บัดนี้มันติดเชื้อบัดนี้เพิ่นไปแล้วเพิ่นว่าติดเชื้ออย่างแห้งเลยเพิ่นว่าก็เลยจำเป็นนอนปัว
อื มอืมๆๆ โดย
ก็ได้เงินเท่าพ่อเท่าแม่ลุงป้าเอาอาแล้วซอยเข้ามาคอยก็ได้
อื มอืม
อืมกะฉันก็จักสิเอาเงินใช้เนาะ
แม่นๆ
ลำพังขุดจิรอขายมันมือเท่าคำก็ได้บ่สิบพันสามพันปานนั้นแล้ว
อืม บัดเรื่องดินเรื่องดอนไร่นาตะกร้าก็บ่มีเลย
คือ
บ่มี
บ่
บ่มีแล้วอาย
บ่มีเลยเนาะ
เออบ่มีเลย
เอ้ยทุกข์ยากสิว่าจังได
บัด เฮ็ดกินกันจั่งใดซะซุมื้อนี้ซะ
ตะกี้ไป
รับจ้าง
รับจ้างแหล้วเนาะ
รับจ้างรับบายหมู่แหล้วพอได้อยู่ได้กิน
บ่บ่มีรับจ้างก็ไปขุดจิรอ
โดย
มื้อคือ
พอได้ให้ลูกกิน
อื
จัง
เถื่อก็
ม
นั้นก็แล้วเกี่ยวข้าวจักสิไปหาไสแล้วบัดนี้
โดยโดยโดย
แต่บ่แล้วนี่ก็บ่มีแล้วคนมาหลาย
แล้วก็โรงงานก็ไปก็รถรับจ้างรับบายก็
เขาว่ารับจ้างเด้อผัดไผก็ พึกๆเนาะ
มันบ่มีล่ะ
อืมแม่นแม่น
ก็เลยคนแบบขาดแคลนคือข้อยก็มันอยู่ไกลหมู่นี่ก็เลยบ่ได้กินหยัง
อืม
พอแต่วานนี้แหละเขาโทรเอาเขาว่ามาเด้อเอ้ยเอ้ยว่ามาซอยข้อยก็บ่กลางดอกว่าเพิ่นให้เท่าใดก็เอาว่าซั่นซะ
แม่นแม่น
ก็ไปไปแล้วก็เพิ่นก็ให้ของอยู่ของกินมา
อืม
อืมเพิ่นก็ยุบเล็กยุบน้อยให้หั่นแหละเนาะ
โดย
กินไปสิเจ้าเอ้ยจะเฮ็ดแนวใด ทุกข์ไผก็บ่อยากทุกข์แหล้วไผก็ได้
ดินดินบ่เจ้าอยู่นี่เป็นดินไผดินลุงบ่หรือดินไผ
ดิน
ดินนั่นนะบ่าว
ดินน้าบ่าวเนาะ
นาบ่าว
แต่ในเช้าเพิ่นนั้นบ่อยู่เพิ่น ไปไทย
เออ
แล้วเพิ่นให้อยู่พักเช่าซะก่อน
อยู่พักเช้าว่า
อืมๆๆ
ก่อนทิศหลังอะก็เพิ่นให้ยับย้ายสายนี้แล้วเนาะ
เป็นจั่งใดจั่งให้ยับใหญ่นะ
อ้าว
อ้าวมัน
ลูกเต้าเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ให้หนี้
นี่แหล้วลูกชายเพิ่นมาก็ไป ให้หนีอยู่บนไม้บ่มีบ่อนอยู่
เพิ่น ไปหาบ่อนอยู่
เออ
คอยแล้วไปใช้ก็บ่ได้อายเอ้ยคอยให้คอยไปอย่าเว้าหลายเว้ามาบัด
แม่น
อีต้นลูกจักสิพาลูกไปอยู่ไส
แม่นลูกก็ยังบ่ใหญ่เนาะ
นั่นแหละบัดนี้มันผัดหนาวอีกบัดนี้
อา
คอยให้คอยนั้น ไปหาเอื้อยผู้ใดก็หึไปหาน้องผู้ใดก็หึ แล้วคอยว่าไผสิช่วยคอยได้คอยเว้าหั่นนะ
อืม
จะหมดม้างลงมันบ่ได้นอนได้มื้อแลงได้
แม่น
อืมบัดนี้ไม้หมอกเตาลืมเจ้าก็เพื่อเจ้างัด เล็กหลาเด้เจ้าไปหาใช้เงินกิดหนึ่งก็บ่มีสิไปตอกแม่แล้วว่า
แม่น แม่น
เล็กก็โลหนึ่งสามสิบ
แม่น
ผากระแตะกับแฟนหนึ่งสามสิบห้าคอยไปถาม
อืม บัดนี้สมมุติว่า ถ้าเพิ่นให้หนี้สิไปอยู่พากันไปอยู่ไสบัดนี้
คอยพูด
ถึงว่านั้นจะไปอยู่ไสแล้วหา
คอยไปเว้ามานะ
อืม อืม
เร่ร่อนไปตามหมู่นั่นแหละ
เว้ามาคอยเมื่อยอายเอ้ย
ค่ำใช้นอนหั่น
แต่ว่าดินดินเพิ่นนี่ก็กว้างอีหลีเนาะ
คือว่า โอ้ก็กว้างอยู่แต่ว่า
บัดนี้ลูกชายเพิ่นมาเพิ่นสิไปอยู่ไสเพิ่นให้เพิ่นให้ลูกชายไปอยู่ไสอยู่แถวนี้บ่
ถึงว่านั่นก็อยู่เรือนนั่นแหละเพิ่นหาบ่อยาก
ที่
อา
อยู่
บ่อนนี้มันถือกับดินบ้านเพิ่นเด้
อ่า
เออ
ดินบ้านดินเรือนเพิ่น
แล้วบัดนี้ คอยก็ขออยู่คอยว่าคันว่า บ่ได้ ไปก็ขอย้ายไปอยู่ไกลก็ได้บ่ได้เฮ็ดได้ก็บ่ได้
อืม
คอยจะลงไปอยู่
บ่ให้เนาะแทนที่มันก็สิเป็นแหน่เนาะแถวพู้นเนาะ เพิ่นน่ะแก่นเพิ่นบ่อยากให้เนาะ
อ้าวกับของเพิ่นอายเอ้ย
ของเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้ของเพิ่นนี่แหละจ้ะ
อืมอืมๆๆ
แต่ข้อยก็บ่ว่าสิลูกเลยลูกเอ้ยจะพาสิดึงกู
ของเฮาใครแล้วบ่
อืม
อืม
มึงฮู้บ่แม่ให้ห้องท้องแตกอยู่แต่บ้านมึงอยู่บ่อนเฮ็ดงานฮู้บ่
อ๋อเจ้าเจ้ามีลูกสาวบ่หรือลูกชาย
ลูก ลูกชาย
ลูกชายไปเฮ็ดงานอยู่ไสน่ะ
ลูกชาย
โรงงานน้ำดื่มเดือนห้าแสนมันก็ได้
อาศัย
เออ
เออ
กินกุมปากกุมท้องเขาแหละ
เมื่อวานเมื่อเช้านี่ก็ แม่ไปเอาเงินน่ะหมดแล้วผู้ชายไปหาเงิน
แม่นแม่น
อืม
เด็กน้อยมันยังน้อยแน่
เห็นเจ้ว่า
อืม
สิเอาบ่เงินเดือนลูกชาย
อายุสิบปลายปี
เหลือเท่าไรบ่ป้า เหลืออยู่สิบห้าพันกีบโอ้ยอย่าเด้อให้ลูก
บ่
เจ้าสิเอาไปหยังเงินสิบห้าพัน
แม่น ไปเฮ็ดโรงงานอยู่ไสน่ะ
อ่าน้ำดื่มอยู่โค้งนี่
กาจำปานี่เด้
เออ
เด้กายทางมานี่
กาจำปาที่เจ้ากายมาเด้
เออๆๆเออ
กายโค้งหลักสิบสอง
หาว่ายามแม่เจ็บ แต่คันแห้งก็แบบบ่มีข้าวมาชุน้องก็ แล่นไปยืมก็สาธุเจ้เพิ่นก็ใจบุญ
เพิ่นก็ให้เนาะ
แม่นเทื่อก็
อืม
กิข้าวก็กินข้าวเพิ่นตักให้แต่งวดก่อนพุ่นแหละเพิ่นตักให้
อื
ห้าโลบ่สิบโลข้อยก็ไปติดตาชิง
ม โดย
ให้มากินเพิ่นก็เวทนาแล้วจักสิว่าจั่งใด
เพิ่นก็ให้ยังให้เราอยู่เนาะโดย
อืมคันว่าอาศัยลูกก็ คือเราว่าเอาแล้วกักไว้ก็กักบ่ได้เงินเขาเฮ็ดเวียกแล้วว่ะ
แม่นแม่น
เออเขายืมก็ต้องได้ให้
แม่น
ข้อยก็เลยติไผก็บ่ได้นะแต่หากิน
ลูกชายเพิ่นอายุจักปีผู้กกน่ะ
เฮาก็สิบเจ็ดนึงได้
สิบเจ็ดอื
สิบเจ็ดปี
ม
สิบเจ็ดหากว่าเพิ่นก็รับไว้ย้อนว่าตัวทุกข์ยากนี่แหละ
แม่นแม่น
พอได้ช่วยแม่แม่ก็ยามเมื่อยแม่ก็เมื่อย
อืม
จักสิว่าได้อ้ายเอ้ยทุกข์ยากข้อยก็จะสิว่าแนวใดเลยก็เพิ่นเว้ามาก็คือข้อยเว้าแหละได้แต่ให้
อืมแต่เพิ่นเพิ่นเว้านานแล้วบ่
ให้แล้ว ก็ช่วงทิศหลังนี่นะ
อืม
ข้อยก็เฮาก็ฟื้นได้นี่เห็นคอยังแหบ
อืม
ให้ให้แล้วบ่จักบ่จองบ่จักไผสิดึง
แม่น
คันเป็นคันเป็นแต่เจ้าก็ที่เจ้าก็สิคือข้อยคือกัน
จัก แม่นคือกันนั่นแหละเออ
มันแล่นหาไผก็สุดแล้วแล่นหาไผก็สุดแล้วก็โตก็บ่จักแนวเว้าไผก็ช่วยหยังบ่ได้เลย
โดย
ข้อยน่ะคิดว่าถ้าข้อยยากข้อยสิเอาหยังมามุงสังกะสีนี่ก็จิกหมดนี่หัวมันเห็นมันก็ตาบหมดนี่ฝนตกมานั่นหัวหมดได้บ่เจ้านั่งหาเปียกหมดแล้วค่ะ
อืม ช่วงฝนตกหั้นนะ
แม่นแหละ
อืม
วันนี้ก็ไม้เพิ่นเพิ่นก็ท่วงแล้วเอ้าเหี่ยวแล้วบัดนี้
ไม้ไม้อยู่ในไม้ก็ไม้อันคนในบ้านนี่บ่
เออไม่คนในบ้าน
เอ
เพิ่น
นั่นแหละ
อ
คอยมาแล้วคอยบ่มีหยังจักอย่างแล้วเพิ่นว่า
ไม่แม่นมัน บ่มีหยังนะ
เอาไปซะก่อนว่าถ้าได้ถ้ามีจังให้แต่ข้อยน่ะมันบ่มีมื้อสิมี
อื
เออ
น้ำมือสิจมไปมื้อหน้า
ม
ข้อยบ่จักทางเลยนี่ก็แม่นนี่ไม้กุมภานี่ของเพิ่นนี่
อืมพวกแป้นพวกหยังนี่ที่บ่อนเจ้าอยู่นี่นะ
ไม้เพิ่น แม่นหมด
แม่นหมดน่ะ
แม่นหมด จำนวน
โดย
ของเพิ่นหมด
เงินล้าน
โดยโดย
น่ะบ่มีน่ะหาเก็บเอาตามป่าตามดงมาใช้
หนึ่ง นอกจากตัวนี้เป็นไม้ปี
ไอ้ ทางอันหลังคาไอ้ทางไม้พวกอันนี้ทางนี้เป็นล้านล้านหนึ่งแม่นบ่
แม่นของเพิ่นหมด
แม่น
ข้อยมีแต่สังกะสี
อืม โดยโดย
ผมแต่สังกะสีชื่อ
แล้วก็เห็นว่าเขาข้อยบ่มีแล้วก็ไปตัดไม้กลมมาใส่
อืม
แม่นหมดแล้วอ้ายเอ้ย
พวกแป้นพวกผ้าพวกหยังก็ยังบ่มีเนาะ
บ่มี
เดี๋ยว
บ่มีผ้าก็ได้นะ
ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อที่หลับที่นอนนั่นก็นอนเท่านี้นี่บ่
แม่นแหละ
อืมแต่ละสิหนาวเนาะกลางคืนเนาะ
หนาวแล้วเถื่อก็จับแพยางนี่นี่
อืมแล้ว นี่พยางนี่แล้วขังคืนมา
เอ
ค้าง
นี่
อ
แล้วก็ผ้าห่มค้างข้อยอยากเว้าอ้ายเอ้ยคือเพิ่นเว้าแล้วข้อยลืมบุญลืมคุณเพิ่นบ่แม่นข้อยลืมบ้านเมืองถามข้อยก็เว้าอยู่กินข้าวไสก็กินข้าวอันลุงป้าเอาอาเพิ่นแล้วฝากมาให้ลุงป้าเอ้ยเฮาก็บ่ได้ลืมคุณเจ้า
อืม อื
เออเฮาก็เว้าสู่บ้านสู่เมืองเฮาฟังอยู่แถวใกล้
ม โดยโดย
แต่เวลาออกอากาศเฮาก็ยังเจ็บตอนนั้นแม่นบ่
แม่นแม่น
เฮาก็บ่อยากเว้าหยังหลายเฮาก็เฮาก็บ่ทันว่าเว้าไปผัดตัวเองบ่เจ็บแล้วก็บ่ถึงได้พาดพิงฮอดเพิ่นหั้นนะเพิ่นก็เลยตามต้อยน้อยใจเฮาว่าเฮาลืมบุญลืมคุณเพิ่น
อืม อืม เพิ่นเว้าบ่
ที่จริงหาเออที่จริงข้อยก็บ่ได้ลืมลุงป้าเอาอาพ่อเฒ่าแม่นายเอ้ยข้อยบ่ได้ลืม
ที่เพิ่นช่วยเหลือบ่
บ้านเมืองเที่ยวใกล้ถามข้อยก็เว้าอยู่กินของพ่อเฒ่าแม่นายช่วยเหลือมา
อื
เออข้อยก็บ่เคยปฏิเสธว่า
ม
กินข้าวตัวเองหานะ
แม่นนะ
อ่า เอื้อยน้องปองปายหอบข้างถามก็กินข้าวไสเออกินข้าวลุงเปล่าอาผู้เพิ่นใจบุญแล้วมาให้กิน
เออ
ข้อยก็เว้าอยู่ได้
โดยโดย
อืมถ้าแต่เวลาออกอากาศแล้วข้อยบ่ได้เว้าช่วงนั้นข้อยเจ็บแฮงอีหลีช่วงนั้น
เจ็บคอบ่
ฮะ
เจ็บคอหรือเจ็บหู
เจ็บหูเด้มันตี
โอ้
เออแม่นเว้าบ่ได้เนาะ
ใส่ตัวนี้แล้วค่อยแหละอ่าเว้าหลายพัด มันปวดหั่นนะมันคือนอนจึประแดกยุบยุบยุบเลย
โดยโดย โดย
ค่อยเว้าบางครั้งบางคราวแล้วข้อยก็
เว้าบ่ได้เนาะอืม
อย่านะอืม แล้วข้อยก็บ่ได้ลืมคุณไผดอก
โดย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 
เหตุใดทุก คนทุกข์บ่ลืมได้ดอกว่าคุณไผค่ะ
แม่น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 
อืม ข้อยก็นบพระชะดินคือกัน
โดยโดย
ว่าสักวันหนึ่งขอให้ข้อยมีบ่อนอยู่อาศัยบ่พาลูกเร่ร่อนคือปัจจุบันนี้คือ ช่วงเมื่อวานเมื่อชื่อนี่ก็ให้
โดย
คันว่าเพิ่นให้นี่ก็จักข้อยสิไปอยู่ไสข้อยจนเว้าว่าข้อยสิไปปลุกตู้แคมทางบ่ข้อยเว้า
อื
เออ
ม
ปลุกวันใดปลุกวันแบบ เอ้า แบบว่า แบบว่าเพิ่นฮอดภาคฮอดรัฐพระภาครัฐมาช่วยเหลือพ่อว่าได้บ่อนอยู่นะ
อื
เว้าจังซั้น
มโดย
แบบว่ามันหมดปัญญาแล้ว
อืมคือหาใช้บ่ได้แล้วแม่นบ่เนาะ
แม่นตัดตีนก็เจ็บตัดมือก็เจ็บเลย
อืม
วันนี้น้ำช้ำว่าชีวิตผัดปงกิ้วเข้าไปอีก
โดยโดย
เพิ่นผัด บ่อยากให้อยู่ให้หยังอยากงัดอยากหยังแหละ
โดย
จักสิว่าแนวใดข้อยก็ได้กรรมเวร
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
โอ้ยระวังตก <chuckles>
มาเด้อลูก ก็บ่ติเพิ่น
ก็
ของเพิ่นเพิ่นให้อยู่ยามใดก็ได้อยู่
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นให้ย้ายก็ต้องย้ายโตบ่มีคำต่อสู้เพิ่นได้
มันให้นี้กันนี้
โดย
แล่นไปหาแม่เฒ่าก็ช่วยหยังบ่ได้ก็เพิ่นก็ตาบอดแหละ คำค่อยนะแม่เฒ่าเลี้ยงแต่น้อยๆมาแล้วเพิ่นวิแบ่งแยงออกไปหมดแล้วแล้วบ่มีหยังบัดนี้ค่ะ
อื ม
ข้อยก็ส่ำหลานเนาะ
โดย
อืมส่ำหลานแล้วข้อยสิเฮ็ดจั่งใดได้
โดยโดย
อืม ก็มีแต่ว่าไปตามเพที่ว่า
อืม
บางครั้งข้อยก็ยังเว้าเด้อคิดว่าข้อยสิค้ำใส่นอนหั่นบ่กับลูก ไปแบบคืออยู่เมืองไทยค่ะ
แม่น
ไปซื้อเอาอันหาเงินซื้อเต็นท์สวยๆว่าจักดังหนึ่ง ไปนำทาง
คำสายนอนหันบ่
เฮ็ดได้ ไปเรื่อยๆ
<chuckles>
เอาคนเฮามันบ่มีแหละสิอยู่ไปหยัง
เออ เอื้อยอ้ายน้องก็แก่นบ่ให้แต่ว่าเอื้อยอ้ายน้องก็คนบ้านนี้เลยแม่นบ่
มานี่คือกันนะ
อืมบัดอ้ายเด้อ้ายก็คนบ้านนี้บ่
อันนี้ก็
อ้ายมัน
ผัวข้อยนี่
อ่า
คอยเนี้ยคอยอยู่แขวงคำม่วน
คนหัวภูนากาย
แถวยมราช
อืมแต่ก็มามากับเมียเนาะมาสู่เมียเนาะ
แต่มาชูเมียอยู่พี่
มาสู่เมียเมียก็บ่มีหยัง
แม่น
แต่ว่าทางครอบครัวเจ้าได้ซะบ่มีเลยบ่อ้าย
ทั้งครอบครัวนั้น
ก็ บ่มีคือกันแล้วก็เพิ่นก็ทุกข์คือกันนั่นแหละ
อ่าเรื่องดินเรื่องดอนนี่บ่มีเลยบ่
เรื่องดินเรื่องดอนก็
มีเพิ่นก็จับจ่ายง่ายช่วยให้หมดแล้ว
เพิ่นก็ จับจ่ายเพิ่นได้หมดแล้ว
อื
ข้อยมันมาทีหลังข้อยให้ครอบครัว
ม
มันบ่ได้นำเพิ่น
แบบว่าข้อยนี่พ่อแม่ปะแต่ยังน้อยให้แม่เฒ่าเลี้ยง
อืม
เพิ่นปะแบบว่า ห่อจะเพละไม้แม่เฒ่าเลี้ยง
เออ
และเพิ่นยำห่อข้าวใส่ผ้าขาวให้ดูดถือว่ารอดก็รอดบ่รอดแล้วก็ตาย
เออ
เพราะฉะนั้นซะก็ถามก็สิฮู้นี่ก็เมื่อเกิดเรื่องนั่นแหละคอยเราไปถาม คอยบอกคอยไล่ที่เพิ่งหรือบ่คอยว่า คอยบ่มีบ่อนอยู่บ่
อืม
อ้าว แม่เฒ่าว่ามึงสิอิงจะเขาก็บ่ได้หลานเอ้ยว่า คำเขาหั่นห่อสิไปอ้อมมาให้กูเลี้ยงมึงอะ
อืม
แล้วมึงกูยำข้าวสิพาขาวนี่ให้มึงดูด
อืม
แต่เจ้าคิดมึงดูเด็กน้อยนะ มันรอดชำใดแล้ว
แม่นแม่น
หนึ่งในร้อยบ่มีไผรอดตายสามเหลือคอยผู้เดียว
อืม
ยำข้าวป้อนมันบ่มีนมตะกี้ฮะว่าบ่ชุด
แม่นแม่นแม่น
คอยว่าคอยก็บ่ตายมันวิดเวรเจ้าคอยว่า
อืม
เฮ็ดได้ว่าฉันอ้าว หมู่ผู้กินนมในเอิกแม่ กินข้าวในกริบ ผัดว่าตายประตูบ่ บ่ได้กินนมในเอิกแม่
อืม
คอยรอด คอย
นั่งอยู่ละนั่งอยู่นั่งอยู่อืม
นั่งอยู่ลูก
อืม
นั่ง
คอยก็ช่วงปีสองพันก็เอวคน เป็นพิการสามเดือน
อืม เจ้านะไปไปเฮ็ดหยังมาน่ะ
นี่ คอยตะกี้เลย
ยกของหนักบ่
เฮ็ดน้ำเต้าดินจี้ตะกี้นะ
เออ
และแอวคนช่วงเพิ่นมาสัมภาษณ์คอยเจ็บคอยก็เลยไล่รายละเอียดให้ฟังบ่บ
เอ่อ
ถึง นี่ยัง
คือตอนตอนนี้ยังเจ็บบ่หรือจั่งใด
เจ็บอากาศเย็นมันสิเป็น
อากาศเย็นแล้วมัน
คือคันนานี่แข็งกึกดึกนี่นี่
ตื่นบ่ได้ ลุกแต่เช้า
ในหลังเจ้านะ
อืมนี่เจ้าบายเบิ่งก็ได้
เอ อ
นี่
โดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันสิแข็งแล้วนี่ตัวนี้มันบ่อ่อนคือเส้นเฮาได้
อืมกระดูกกระดูกสันหลังบ่หรือจั่งใด
เส้นเลยก็ตัวเส้นนี่นี่
เส้นเป็นเส้นเนาะ
แล้วค่อยสิเหลือกำนี่
อืม อืม
เหลือยังแต่กำนี้ คอยได้
โดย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 
หายว่าคือว่าแหล้วชีวิตบ่สิ้นก็ดิ้นต่อไป
แม่นแม่น
บางครั้งคอยไปขุดจิรอขุดหยังคอยเจ็บแฮงมันคือไม่ค้านข้อยก็ไปเดี๋ยวนี้ได้ มัน มันเสียบไว้กระดูกนะ
อื
เสียบตัวนี้
ม
คอยเป็นพิการช่วงสองปีสองพันสิบเอ็ดคอยเป็น
อืม บัดทีนี้ข้าวของเครื่องใช้ก็มีมีมีเท่านี้เลยแม่นบ่
มีเท่านี้แหละแม่นแหละ
มีเท่านี้
โดยโดยโดย
มีเท่านี้
หมดเท่านี้แหละ
ก็
ของเครื่องใช้
บ่มีหยังหลาย
กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
โอ้ว่าสิแกงหน่อไม้
มื้อนี้อะ ว่าสิแกงหน่อไม้แล้วก็จ้ำน้ำซีอิ๊วหั่นเด้
เออ เอ
ยำ
ให้
อ
น้ำซีอิ๊วก่อน
มันแล้วก็อยู่
โดยโดยโดย
สิว่าจังได
ไฟก็ยังใช้อั่น
เออ
ของ
ถ่าน
ใช่นี่
อันนี้
เนาะ
ก็เพิ่น
ของอัน อีลุงวัน
ไอ้ลุงนั่นไอ้ลุง
เออ
อีลุงทาอีลุง
หยัง ลุง
เพิ่
วัน
ทา
นเพิ่นเอามาให้บ่
เอามาซอยเรือ
แม่น
เออก็เพิ่นก็ยังดีเนาะ
เออแล้วก็
เออลุงทากับเป่าตะวัน
อา
บ่าวตะวัน
เออ
เพิ่นมา
มาซอยเรือตัวนี้แหละแบลโมแวตมันละตายกับ
โดย
ตายแล้วก็ต่อสถานไพ่บัดนี้ฮะแล้วก็ได้ใช้ของเพิ่นนี่แหละ
อืมก็ได้เนาะ อืม
อันนี้นะเจ้าของเจ้าของห้านได้ก็ช่วยเหลือเขามา มีปองปลาแหน่แล้วก็นมแหน่บ่
หัวปลาข้าว
อืม
ข้าวแหน่
แผบสบู่
อ
เออ
ยาสีฟันื
ม
แต่ว่าจักเอื้อยหยังก็
ผงนัว
เอื้อยบ่หรือป้าเพิ่นเว้าสู่ฟังน่ะ
โดย
ขอก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ
อืม
เออ ออกคลิปนี้ก็ให้บุญค้ำนำชูเด้อให้หุ่งเฮืองเฮืองหน้าคือดอกไผ่นี่แหละ
โดยโดยโดย โดย
ผู้ข้าก็ได้อาศัยใบบุญเพิ่นนั่นแหละเยืองทางอยู่นี่
โดย โดย
เออชื่อแน่และทานก็คู่หนึ่งไปสี่พันเดี๋ยวนี้ก็สองคู่ก็แปดพันก็ใส่สองคู่
เออ
ก็ได้ของเพิ่นนี่แหละไตพอได้เห็นหุ่งเห็นเฮือง
โดย โดย โดย
จะเฮ็ดแนวใดอ้ายเอ้ยทุกเพิ่นว่าทุกข์อย่าเผาให้ค่อยให้แล้วอ้อหมดบ้านสิว่าจังได
ก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็ น้องสิเอาเงินไว้ให้ซื้ออยู่ซื้อกินก่อนเนาะอ้ายเนาะเออนะก็ไว้ก็สิช่วยเพิ่นไปเบื้องต้นก่อนเนาะก็
ไปซื้อข้าวแล้วก็ซอยก็ได้เด้
อืม เป็นเงินห้าสิบพันเด้อ
อ่ะนบชะลูกอ่ะ
เอาให้บ่าวน้อยก็ได้อ่ะ
สาธุบุญคำน้ำชูเด้ออ้ายเด
โดยโดยโด้ยโดยโดยโดย
อบัดนี้ นี่เงินห้าสิบพัน
โดยโดยโดย
บ่าวช่วยเหลือบัดนี้ซื้อข้าวแมลงได้ข้าวสิบโลนี่สิไปซื้อข้าวเลย
อืม เออห้าสิบพันนี่นะเออ
เบิ่งลูก
ไปซื้ออยู่ไสน่ะ
คกชี
หกชีนี่แหละอยู่นอก
ของสีใกล้ๆนี่บ่
นั่น
อืม
อืม
คกชีใกล้ๆนี่แหละ
โดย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 
ออกไปนอกนี่เด้
ทางแบ่ง
อืม
อืม
ก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวบ่าวแอก็ขอตัวกลับก่อนเด้อเอื้อยอ้ายเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
สา
โดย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 
สาธุ
เจ้า
ขอให้มีผู้ใจบุญซอยผู้ข้าเนี่ยเด้อ
โดยเป็น โดยโดย
เพิ่นฮอดพ่อฮอดแม่ก็ผู้ข้าน่ะอยู่ดีมีแฮงแล้วแม่เอ้ย
โดยโดยโดย
หากว่ายังขาดบ่อนไร่ขาดบ่อนอยู่นี่แล้ว
โดย
เพิ่นให้ย้ายก็ได้ย้ายเพิ่นให้ช่วยก็ได้ช่วยแล้วของเพิ่น
ก็ โดยโดยโดย
ขีนบ่ได้ได
โดย
ให้
ก็
ลองคอยอ่ะอือ
ก็
ลูก
แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวบ่าวแอก็สิขอตัวลาก่อนเนาะมื้อนี้เนาะก็เดี๋ยว
น้ำไม้ก็ได้บ่หลายเฮ็ดหัวเฮ็ดชวนพอได้เก็บกิน
ก็หลัง หลังจากเราได้สอบถามเรื่องราวของเอื้อยเพิ่นก็เป็นตาสงสารหลายเนาะพี่น้องเนาะดินที่เพิ่นอยู่นี่ก็เป็นดินของอาเพิ่นเนาะสองทิศหลังนี่ก็เพิ่นก็มาไล่หนีอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่มีที่พึ่งแล้วคือแบบ ตัดแข้งตัดขามันก็เจ็บเนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นแบบบ่มีที่พึ่งเลยเนาะเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปอยู่ไสเนาะเรื่องดินเรื่องดอนก็เพิ่นก็เป็นคนขยันอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ปลูกผังแต่ว่ามันก็สิรกแหน่เนาะเพิ่นก็ตากเครื่องตากของเนาะเพิ่นก็อยากปลูกผัง พวกไว้อยู่ไว้กินเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็สงสารเพิ่นหลายเนาะบ่าวแอก็อีตนเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้ากินอยู่เนาะแต่ว่าเรื่องดินเรื่องเรือนแต่ว่าสิ่งที่เพิ่นอยากได้ที่สุดคือดินพี่น้องเอ้ยก็ถ้าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เอื้อยเพิ่นมีดินอยู่เนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นแบบบ่ต้องการหยังหลายคือต้องการดินก่อนเนาะเพิ่นว่าบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็ช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นไปก่อนเนาะห้าสิบพันเพิ่นก็สิเอาเงินที่บ่าวแอให้ไปซื้อข้าวสารเพิ่นว่า แล้วก็เฮือนชานเพิ่นมันก็เซหมดแล้วพี่น้องเนาะมันก็ล่มไปทางทางเหนือแล้วเนาะทางตะเวนออกมันล่มหมดแล้ว พวกฝาเฮือนฝาหยังก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวบ่าวแอพาไปเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะก็คือเฮือนเพิ่นน่ะก็สิมีแค่ผาผาสองผาเองเนาะแต่ด้านหน้ามันโล่งหมดคือช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะมันมันก็เย็นอากาศเย็นเนาะพี่น้องเนาะลูกน้อยเพิ่นก็เย็น อากาศมันเย็นเนาะคือแบบมันบ่มีหยังเลยอะพี่น้องเอ้ยคือลมพัดมามันก็เย็นหมดเลยเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอก็สิขอตัวลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อก็ขอกราบสบายดีหมดสุผู้สุคนเนาะ